ทำบุญด้วยอะไร ภณณวัสน์ พระเอกงานแน่นวิกสาม ฟาดละคร ห้า เรื่อง พูดถึงพระเอกงานแน่นอีกคนของทางวิกสามพระรามสี่ คงต้องยกให้กับเขาคนนี้แบบไม่ค้านสายตา เพราะต้องบอกว่ามีผลงานออกมาแบบรัวๆ สำหรับหนุ่มภณณวัสน์ แถมประกบคู่กับสาวๆคนไหนก็เคมีในสามโลก อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมพบกับผลงานของเขากันได้แบบไม่มีให้หยุดพัก เริ่มจากเรื่องแรก ทาตรี กับละครพีเรียดสุดปัง ประกบคู่นางเอกมาแรง จีน่ายีนา ถัดมาที่คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ ผลงานละครพีเรียดอีกเรื่องที่น่าติดตาม ประชันนางเอกสุดฮอตโบเมลดา นอกจากนี้ยังมีละครสนุกๆกลิ่นอายแดนปักใต้ อย่างยี่หวาดาตัง รับหน้าที่เป็นป๋าด่านนางเอกมีมงอแมนดาออบดัม นอกจากนี้ยังมีละครเก็บแผ่นดิน สองพันยี่สิบ ประชันบทบาทอุ้มอิสยา ที่แฟนวิกสามลุ้นหนักมากเมื่อไหร่จะหลุดออกมาจากโหลดองสักที และปิดท้ายหากไม่พลิกโผเตรียมเปิดกล้องละครใหม่ แนวนักมวยปะทะกับนางเอกหน้าใส มิ้นท์รันรวี เรียกได้ว่า lucky in game งานละครแน่นมาก หากไม่เรียกว่าพระเอกลูกรักของสถานีคงไม่ได้แล้วละมั้ง